ลองกวาดสายตาดูรอบโลกวันนี้สิครับ เปลวไฟลามไปทุกหย่อมหญ้า มหาอำนาจกำลังไล่ตะครุบเหยื่อราวกับจงอางหวงไข่ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา หรือค่าเงินอิหร่านที่กลายเป็นเศษกระดาษชั่วข้ามคืน จนราคาทองคำทะยานฟ้าไปหยุดที่ ห้าพันหกร้อย ดอลลาร์ แต่ก็โทษเถอะครับ หันกลับมามองที่ประตูบ้านเราสิ สนามบินสุวรรณภูมิกลับเนืองแน่นไปด้วยฝูงชนจนแทบไม่มีที่ยืน มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนทั้งโลกถึงพร้อมใจกันหอบเงินมาวางที่นี่ท่ามกลางข่าวลือเรื่องสงคราม วันนี้ลุงจะกระเทาะเปลือกให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ว่าทำไมไทยแลนด์ถึงกลายเป็นอาณาจักรสุดท้ายที่คนรวยทั่วโลกอยากมากบดานมากที่สุด เดี๋ยวมาไล่เรียงกันครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม สมชายครับ ดีใจที่ได้มาคุยกับทุกท่านในช่อง Money and Economics Live วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรง เรื่องบารมีของประเทศไทยที่ทำเอาคนทั้งโลกต้องหันมามองด้วยความอิจฉาครับ คุณมองเห็นความย้อนแย้งนี่ไหม สองพันยี่สิบหก คือปีที่โลกกำลังถูกเขย่าด้วยพายุการเมืองที่รุนแรงที่สุด มหาอำนาจเลิกคุยกันด้วยโต๊ะเจรจา แต่หันมาคุยกันด้วยปากกระบอกปืน ระบบสหประชาชาติกลายเป็นเพียงภาพจำในอดีตไปแล้ว ยิ่งทองคำพุ่งแรงขนาดนี้ มันคือคำสารภาพของชาวโลกว่า ฉันไม่เชื่อใจใครอีกต่อไป ยกเว้นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ แต่ถามว่าทำไมข่าวชายแดนเราที่มีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ทั้งฝั่งกะเหรี่ยงกอทูเล หรือดราม่าทั้งฝั่งกัมพูชา ถึงไม่ทำให้นักท่องเที่ยวฝรั่งบาดกลัวแม้แต่นิดเดียว ทำไมยอดจองที่พักยังพุ่งชนเพดาน คำตอบคือ เขามองทะลุหน้าข่าวไปเห็นเนื้อในครับ เขาเห็นว่าไทยคืออาณาจักรที่มีเสถียรภาพลึกซึ้ง เป็นจุดที่พายุมักจะพัดผ่านไปเสมอ แต่ใจกลางยังสงบนิ่ง สมัยวิกฤตต้มยำกุ้ง เราอาจจะดูพ่ายแพ้ในเชิงตัวเลข แต่วันนี้เราชนะในเชิงที่ตั้งและบารมีครับ คนที่มีเงินเย็นในกระเป๋าเขาไม่ได้โง่นะครับ เขาเปรียบเทียบทุกนาทีว่าระหว่างลอนดอนที่ค่าครองชีพพุ่งกระฉูดจากภัยสงคราม กับกรุงเทพที่มีความพร้อมพรั่งทุกอย่าง ที่ไหนน่าเอาตัวมาวางมากกว่ากัน มาดูเรื่องการบริหารจัดการที่สนามบินกันหน่อย ฝรั่งเขาเอาไปเขียนชมกันทั่วบอร์ดโลกนะ เขาบอกว่าตมไทยเนี่ยจัดการฝูงชนมหาศาลวันละสี่ห้าหมื่นคนได้แบบมืออาชีพของจริง ระบบมันเดินหน้าไปได้โดยไม่ติดขัด เมื่อเทียบกับสนามบินในยุโรปที่บริหารจัดการกันแบบสเปะสปะตามมีตามเกิด ลุงบอกเลยนะว่า บ้านเราเนี่ยระบบแกร่งกว่าที่พวกโลกสวยคิดเยอะ
แล้วดูเรื่องความคุ้มค่าเชิงอำนาจซื้อ หรือ purchasing power aura สิครับ ในวันที่เงินดอลลาร์ในมือเขาด้อยค่าลงทุกวัน เพราะเงินเฟ้อมหาศาลในบ้านเขา แต่พอเขาเปลี่ยนเป็นเงินบาทมาอยู่ไทย เขากลับได้รับบริการระดับสวรรค์ นี่คือกำไรชีวิตที่เขาหาไม่ได้ในสมรภูมิอื่น เงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ในไทย มันมีค่ามากกว่า ห้าพัน ดอลลาร์ในนิวยอร์กเสียอีกในเชิงคุณภาพชีวิต นี่แหละครับ ที่ทำให้เงินบาทเราแข็งแกร่งสวนทางโลกท่ามกลางวิกฤตอิหร่าน ลุงวิเคราะห์เลยนะว่า สาเหตุที่น่านฟ้าไทยยังปลอดภัยจนคนกล้าจองตั๋วมาสนามบินแตก เพราะเขารู้อานุภาพของกองทัพอากาศไทยครับ การโชว์เขี้ยวเล็บกริปเป้นและระบบลิงทีเมื่อปีก่อน มันคือการบอกโลกว่ารั้วบ้านเราแข็งแรง ฝรั่งเขาเห็นความพร้อมรบของเราแล้วเขาสบายใจครับ เขาไม่ได้มองว่าเราจะไปรบกับใคร แต่มองว่าเราคุมอยู่ ใครจะมาลองดีกับไทยต้องคิดหนัก บารมีทางการทหารนี่แหละ ที่เป็นเครื่องค้ำประกันเศรษฐกิจชั้นดี อีกเรื่องคืออารยธรรมดิจิทัลแบบคนเดินดินของไทยเรา มหาอำนาจงงตึ๊บนะ ที่คุณเดินไปสั่งกระเพราไข่ดาวข้างทาง แล้วสแกนจ่ายได้ไวกว่ารูดการ์ดในปารีสเสียอีก ระบบ cashless เรามันหยั่งรากลึกลงไปถึงฐานราก ความรวดเร็วและปลอดภัยตรงนี้ มันสร้างภาพลักษณ์ประเทศที่จัดการแล้วให้กับสายตาโลก จนเพื่อนบ้านอาเซียนได้แต่นั่งมองด้วยความตาปริบๆ เพราะเขาตามเราไม่ทันในเรื่องกึ๋นการจัดการระบบนี้ ที่สำคัญที่สุดคือไทยแลนด์คือคลังอาหารและสุขภาพในยุคที่โลกขาดแคลนครับ ในวันที่มหาอำนาจต้องปันส่วนอาหารเพราะผลกระทบจากสงคราม แต่ในไทยเรามีของกินอุดมสมบูรณ์และบริการทางการแพทย์ระดับ World Class ที่คอยรองรับเศรษฐีโลก ความมั่นคงทางอาหารและสาธารณสุขนี่แหละ คือ Safe Haven ของจริง ฝรั่งเขาคอมเมนต์ชัดเลยว่า ถ้าโลกจะถล่ม ผมขอมาติดอยู่ที่ไทย เพราะอย่างน้อยเขาก็มีหมอเก่งๆ และอาหารดีๆ ไว้ประทังชีวิต
หันไปดูการวางตัวทางการทูตของเราสิครับ เราไม่ได้ก้มหน้าขอความเมตตาเหมือนเมื่อก่อน แต่เราเล่นเกมเป็นกลางอย่างทรงพลัง เราสีกับ บริกส์ แต่ก็ยังดีกับตะวันตก ชั้นเชิงแบบนี้แหละ ที่ทำให้นักลงทุนเขามั่นใจว่าประเทศไทยจะไม่โดนลูกหลงของมหาอำนาจ เงินทุนทั่วโลกถึงได้ไหลมาพักที่สนามบินสุวรรณภูมิจนแถวยาวเหยียด มันคือการขนเงินมาฝากไว้กับความสงบสุขของเรานั่นเอง สุดท้ายคือเรื่องความยืดหยุ่นของคนไทยที่มหาอำนาจไม่มีทางเลียนแบบได้ เราผ่านวิกฤตมาทุกรูปแบบจนภูมิคุ้มกันเราสูง รอยยิ้มและการต้อนรับขับสู้ที่เปี่ยมด้วยน้ำใจท่ามกลางโลกที่ตึงเครียด มันกลายเป็นยารักษาจิตวิญญาณที่คนเก่งๆทั่วโลกโหยหา คนไทยเฮได้เลยครับ เพราะวันนี้สนามบินแตกคือรางวัลของคนไทยทุกคนที่ช่วยกันรักษาบ้านเมืองให้ปลอดภัย จนกลายเป็นหลุมหลบภัยแห่งเดียวที่โลกยังวางใจได้ เรื่องนี้สอนเราว่า ทองคำหรือเงินตราอาจจะผันผวนตามอารมณ์โลก แต่เสถียรภาพและอัธยาศัยของชาติ คือทรัพย์สินที่ยั่งยืนที่สุดครับ วันนี้ประเทศไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเราไม่ได้เจริญแค่เปลือก แต่เราเจริญที่เนื้อในและการจัดการ ยิ่งโลกภายนอกล่าอาณานิคมกันดุเดือดเท่าไหร่ บารมีของความสงบแบบไทยจะยิ่งแพงขึ้นเท่านั้น ภูมิใจเถอะครับว่าเรามีบ้านที่ปลอดภัยที่สุดในโลก เสถียรภาพที่เรามีนี่แหละ คือเกราะกำบังชั้นดีที่จะพาเราข้ามผ่านพายุการเมืองโลกครั้งนี้ไปได้อย่างสง่างาม ใครที่มองข้ามประเทศไทยในวันนี้ วันหน้าคุณจะต้องเสียใจ เพราะคุณจะไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะจองตั๋วเข้ามาที่นี่ สรุปแก่นสำคัญของวันนี้ หนึ่ง. โลกปี สองพันยี่สิบหก คือยุคมืด แต่ไทยคือแสงสว่างที่สนามบินแตกเพราะคนแห่มาหาความรอด สอง. ระบบการจัดการระดับโปรและความคุ้มค่าของเงินทำให้เราเหนือกว่ามหาอำนาจตะวันตก สาม. ความเชื่อมั่นในแสนยานุภาพและระบบสาธารณสุข คือแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพ และ สี่. การวางตัวเป็นกลางที่ชาญฉลาด คือกรอบกำบังเศรษฐกิจที่ทำให้เงินบาทเราแกร่งสวนทางโลกครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อคิดเห็น คอมเมนต์มาได้เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์และดีใจที่ได้แลกเปลี่ยนกับทุกคน สุดท้ายนี้ขอฝากช่องใหม่ Money and Economics Live ไว้เป็นอีกหนึ่งที่ที่พี่น้องได้แวะมาฟังมาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้กระผมคงต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ